เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาจัดกันที่ทุ่งนานี่เลยนะคะ วันนี้เราเอาไก่มาทำอะไร พี่ๆทุกคนรู้ไหมคะ
เวอร์
โอ้ อะไรปิวไป น้องทิพย์จะมาทำ ไก่ อบฟางนะคะ ก็ไม่ได้กินมาเป็นปีแล้วนะคะ ก็เนี่ย ก็เลยมาทำเลี้ยงแม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวของเราก็เอ่อไปกับน้องทิพย์ไปทุกที่ทุกทางเนาะ ก็จะเลี้ยงของดีๆให้แม่ครัวกินแบบ อ้วนมาขึ้น <laughs> มานี่แม่ครัว <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ไก่อบฟางแม่ครัวเคยกินหรือยัง
ยังเลยรอมาสองปีแล้ว
เนี่ยครั้งแรกนะ <laughs> สองปีแล้ว รอมาสองปีแล้วนะคะเพิ่งจะได้กิน
เพิ่งจะได้กิน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ วิธีจะสอนวิธีต่างๆ ที่ทำไก่อบฟางยังไงนะคะ พี่ๆทุกคนก็จะจะเห็นนะคะ จะรับรู้กับเราไปด้วยนะคะ ไก่อบฟางเชียงตุงนะคะเชียงตุงของเรานะคะ ว่าจะเหมือนไทยไหม แล้วเราจะทำวิธียังไง ก็รอมาติดตามกันนะคะ ตอนนี้มาที่โอ้โหลมแรงอากาศดีมากเลยอะ
วันนี้มีลม
เออวันนี้มีลมอากาศอากาศดีมาก แล้วก็เหมาะกับการที่เราจะมาทำไก่อบฟางนี่เลยนะคะ ไปเราไปเตรียมเครื่องเตรียมอะไรกันนะมา เครื่องของเราก็เตรียมมาทั้งหมดละ จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันค่ะ นี่มีเถียงเล็กๆเล็กๆของเถียงแม่ครัว วันนี้เรามาที่ อ่าที่ไร่ที่นาของแม่ครัวนะ นี่
อ๋อเหียงหมดไหม
นะ นี่น้ำน้ำอันนี้อันนี้ล้างละ
เอาเปิ้ลมาเยียดหัวเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ทุบๆๆๆก็เอาใส่ที่ตุดลงไป เลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่องก่อนนะคะ ก็อันแรกก็จะมี พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็ขิงนะคะ มีสามอย่างเองนะคะ แค่สามอย่างนี้ก็เป็นเครื่องแบบเราจะทาข้างนอกเนาะอันนี้น้องทิพย์ได้หมักเอ่อซีอิ๊วขาวกับ แม็กกี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ก็ นี่เราก็หมักมาไว้แล้วนะคะ ก็เพื่อที่จะทำน้ำอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะ
แนวมาสอนนะ
ใส่นะคะ วันนี้เรามีกันสามคนนะคะ กับตากล้องของเรานะคะ ตากล้องของเราชื่อน้องหลาวค่ำนะคะประจำ
ของลูกกันเดี๋ยวว่า
ได้อยู่ผสม ทำโย
มา ตำ
จัดเลยนะคะ วันนี้ อากาศดีโอ้โหบรรยากาศแบบนี้เนาะ
กูวันหมดหมดแล้ว ลมลม
บรรยากาศแบบนี้อากาศดีมากเลย
เสียงเมื่อไหร่
โอ้
พร้อมพอได้นะ
เครื่องเยอะๆใส่ขิงเยอะๆหอมใช่ไหม
อ๋อเมื่อตากแลนอ่ะนะ
อืม
มาก
มันไม่ได้ร้อนอะไร ขนาดไหนนะคะพี่ๆทุกคนมันก็
ทำไรผู้พูดเนี่ย
<laughs> คือเรา อ่าเหมือนแบบว่ายังไง เรามาทำกินนี่ก็คือแบบอยากจะกินนะคะอยากจะกิน อยากจะเลี้ยงแม่ครัวด้วยแหละ แม่ครัวเราคือ
เรากินมาตั้งนาน
รอกินมาตั้งนาน คือไปไหนมาไหนแกจะไปกับน้องทิพย์ไงน้องทิพย์ก็จะเลี้ยงแบบของดีๆหน่อยนะคะ ช่วยเนี่ย ไอ้คำนี้ช่วยทุกอย่างเลยนะคะเหมือน เมื่อวันก่อนที่เอาของอ่ะคือแบบแกก็ไม่ใช่ว่าไม่มีงานนะแกก็มีงานในบ้านอยู่เนาะก็แกก็ยังช่วยน้องทิพย์แบบโห นับถือน้ำใจแกมากเลย ที่ช่วยถ้ามีคนเดียวคงทำไม่ไหวนะพี่ทุกคน ตั้งแต่หอมพองแยกช่องไปแล้วก็ ทำแกก็ไม่ค่อยว่างเนาะเออน้องทิพย์ก็เลยต้องมีไอคำนะคะไอคำก็ช่วยช่วยได้หลาย
ตั้งในก่อนเลยนะ
ถามเป็นนั่งที่ไหนทายกับผู้ใหญ่เว้ย
เออมันเจอก่อนดีกว่ามันนำเสียงอะไรอย่าง
เอายี่สิบก็ พริกก็ไม่ไม่ค่อยแซ่บสักเท่าไหร่นะพริกอ่ะไม่ไม่มีเยอะอ่ะมีแค่นี้เองอ่ะ
เมื่อกี้ไม่บอกของที่บ้านนะ
เออเราก็ลืมบอกแกอ่ะ
ในโคเสือมันก็เหมือนเปิ้นขายโค้งเหรอกันวะ
ก็เอาก็ กำไงกำไงไทยทางเรานี่
ในไทยตั้งไหนไม่สวยเออ
บรรยากาศตรงนี้มันก็จะดีมากเดี๋ยว
อันใส่เครื่องปลาฟ้องเหรอ
ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็น เอ่อตะวันตก ไหมเนาะ
พระอาทิตย์ตก
พระเออพระอาทิตย์ตกตะวันตกแหละ
<laughs>
ตะวันตกก็เหมือนกันเนาะ
เออ
ตกไหม ถูกไหม
ไม่ตก
ภาษาไทยก็เรียกตะวันตกไหม เนาะ ภาษาภาษาไทยนี่ตะวันตกกับพระอาทิตย์ตกก็เป็นเดียวกันใช่ไหมคะ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกไหมนะคะคือ
หอมค่ะ
ถ้าเห็นพระอาทิตย์ตกก็จะน่าจะดีนะคะตอนนี้เราก็อันเนี้ยกำลังจะ
เมื่อวานเห็น
เมื่อวานเห็นแล้ว
เห็น <laughs>
เนี่ยตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยอากาศก็ดีมาก
เจ้าก็อินกันเนอะ
แล้วไม่ค่อยร้อนแล้วก็ไม่ค่อยหนาวนะคะมีลมพัดมาแผ่วๆด้วยนะคะ
ส่วนเมื่อก่อนเมามา
เออ
เออลืมซ้อนได้ไงเนี่ย
เอามือดินู่ถงมือเอามาให้แล้วถงมือให้กลัวมือกลัวมือร้อนไงก็เลยเอาถุงมือมา
อันจะใครมันใส่อ่ะ
ใส่ไม่ใช่ข้างในข้างในนี้จะทุบๆๆแล้วก็ยัดใส่ตูด เองจ้า <laughs> ได้ละ
น่าจะให้กินนะ
เอาตะไคร้ยัดก่อนดิ
กินมา
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเอา อันนี้เราเอา
ตะไคร้
ตะไคร้ยัดดีกว่า หมดแล้ว เก็บพูดคนเดียว ไปเลย ไปเลย
รุ่มใจอ่ะ
ไปเลย เดี๋ยวเขายัดเรา นั่นไป
มามามาก็ยาได้ได้เอา
บน ได้แล้วได้แล้วไม่ไม่ไม่พอแล้ว
แล้วก็เขา
พอแล้ว
เจอหลายจังหอมอ่ะ
กินเฟื่องนั้นเนื้อ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเอาขบมันเดี๋ยวมันไม่ใส่ไม่ได้
เออเออ
หอยกวางที่ทำมาไม่อ่ะ
นะ เอาไหม
มา
ทา
ใต้ก็เหยียบเฉยหน่อยอ่ะ
ใส่ใส่ตูดก่อนเออ แล้วก็ทา
เออ
มาอยู่ใกล้ๆหน่อย
ที่มันดินเช่นเราดินมา โอเคจะเป็น
โอม เออเป็นเอาดินดินแปะๆเดี๋ยวเอาเป็นแปะๆใส่
ไม่อยากก็หอยก่อนมันหอยแล้ว
ใช่อ่ะ
หอย
มาค่ะเฟืองเฟืองเรามีแค่นี้เราเอานู่น ไม่พอหรอกไอ
ยัง
เฟืองอ่ะ เอาไปทำที่นู่นเนาะ
มาปอก ขึ้นเขาที่ไหน
เดี๋ยวเราต้องไปหอบเฟืองมาอีกนะ
มันเจอนางเอาเฟื่องอยู่มันเกิด
เออ มันไม่พอหรอกแค่นี้
ก็บอกกะหอบที่ไหนมาแกล้งเหรอ
ฟัง เราทำที่นี่เหรอ
เออพูดว่าเขาลองไหนเราต้องมาเขาที่ไหนก็มี
ได้จ้าได้จ้า มาค่ะเดี๋ยวเรามาทำที่ ทำทางนะคะ วางก่อนก็ได้ค่ะแม่ครัว
นี่เราขอไม่ได้เหรอ
อืบมือ อย่าอย่าทำใกล้ๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอดีต อดีตเมื่อก่อนเคยทำให้เฟืองทั้งหมดลุกไหม้ทั้งหมดเลย แค่อันนี้อันเดียวก็คือทำให้ลุกไหม้เลยอะ
เปิ้นเจอเปิ้นหลายอ่ะเหรอ
ใช่ yes sir ไก่หนึ่งตัวนะคะ เธอ
ไม่รู้สิ
ไก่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 ฟัง นี่ นี่ตอนที่เราขุดถุงเราก็ต้องขุดให้พอพอดีกับ อ่า อันนั้นของเรานะ
อะไร ปอกไหนอ่ะ
เออ ไม่ใช่นน เขาเรียกว่าอะไรถังอะ บางทีเราต้องเอาของนี้มา ด้วย จะได้รู้ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณนี้ นะฮะ
มาขวด
ได้จ้าเดี๋ยวเราทำให้
โค้งอ่ะ
ยิงที่เพจมันเห็นแรงนะคะไม่เห็นติ๊ก
เป็นแล้ววัดวัตถุ
โอเค
ไอ้นั่นดินเหนียวอยู่เลย เอาดินเหนียวมาใส่ แล้ว ไอ้ก็เอาสอนดินเป๊ะๆตีอันตีสวนสูงน่ะ เกาดินเป๊ะๆใส่เนื้อ ใส่เนื้ออ่างมากเลย ไอ้อ่างก็มุกไอ้ล่างอะไรเยอะเนาะ
เอาเอาอันยังฟ้าชิ้นนิ่มมากเนอะ พัน
เอาที่ไหนกันเหรอ
ฟังซินี่อยู่เลย
จะหวานชิ้นนิ่มอันอันเต่าหัวมันอ่ะ
เออฟังซินี่อยู่เลย
ดินแป๊ะๆที่ไหนกันเหรอ
อยู่ดีเนาะสองสังเกต
เออ เออฟังซินี่มาฟังไอ้ นี่นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวรอดินมาก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องการดินดินที่ เป็นน้ำนิดนึงนะคะดินเหนียวนะคะเพราะว่าเพื่อที่จะมาขบ ตรงนี้เนาะถ้าเราเอาดินนี้ใส่มันมันจะทำให้ ควันเข้าไปข้างในได้นะคะถ้าควันเข้าไปข้างในแล้วมันจะทำให้ไก่ข้างในเรามันจะ เหม็นนะคะ
อะไร
อยู่ในซองของแกว่ะ
อยู่เหรอ
โอเคปิดก่อน
ดาสร้าง
นี่นะคะเราก็ต้องเอาดินแบบนี้เนาะเอาดินแบบนี้ไปโขบ มันจะได้ ควันมันจะไม่เข้าข้างในนะถ้าเอาเอาดินเอาเอาดินที่เหนียวเหนียวมีน้ำนิดนึงประมาณนี้อืม ใส่ไปเยอะๆเลย เอาไปเยอะๆไม่พอหรอกครั้งหนึ่ง อยากกินต้องลองเอ่อต้องลงทุนนะคะ ต้องทำให้อร่อยถ้าไม่งั้น คือสิ่งที่เราพยายามมามันจะสูญนะ
เอาข้าวเหนียวมาละ
ข้าวเหนียวมาแล้ว หิวข้าวเลยตอนนี้
ไปกันนะ
อืม ไป เดี๋ยวมา
ว้าว
ไป
อุ้ย
ไปใส่เลย นี่ อยู่ตรงทุ่งนานี่เลยนะคะ ไม่รู้ว่ากว่าจะเราได้กินยังไง ใส่เลยจ้ะใส่ข้างล่าง แปะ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 แน่นๆดิทำแน่นๆ
เดี๋ยวก่อนดิ ใส่ทั่วๆก่อน
ลงทุนอย่างไร
จะไม่ให้อายมันออกเหรอ
เออไม่ให้อันนี้มัน
ลงทุนอย่างไรหวานสุดแหละ
คือไม่ให้มีควันเข้าเข้าไปข้างในไง
เดี๋ยวก็มามาไหน
อืม
ไปยิ้มหน่อยเลย
แล้วโทรศัพท์
เอออ่ะ รองเท้าขาด อันนี้ใส่มา สี่ปีห้าปีแล้วมาขาดตรงนี้ โอ้ย รองเท้ามาขาดทำไมตรงนี้
ใช่จะโตมานะเอ๊ะ เสื้อมาสองของมาไม่สองมาได้ตัว
นี่นะคะพี่ๆทุกคน อันนี้เราใส่ไปพักไปใส่ไปพักไปเรื่อยแบบนี้เนาะเราเราเราจะไม่ใส่เยอะๆเท่าเมื่อเมื่อกี้นะคะ เมื่อเมื่อตอนแรกๆนะคะ ตอนแรกๆถ้าเราจะใส่เยอะๆก่อนตอนนี้ก็ใส่แบบมันมีถ่านแล้วเนาะแล้วก็ใส่ไปหยุดไปใส่ไปหยุดไปเพื่อที่ทำให้ไก่มัน สุกถึงข้างในนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเรามาดูพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินไหมตอนนี้ มันมันครึ้มๆอ่ะ อากาศมันครึ้มๆอ่ะนี่รู้เมฆรู้เมฆดิ คุ้มหมดเลยพระอาทิตย์จะตกตอนไหนดีเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เราก็มานั่งรอไก่ไก่ของเรานะคะ จะสุกไหมเอ่ย จะได้กินไหมเอ่ย ยังไงก็ต้องทำให้สุกนะคะ <laughs>
เราก็ต้องรอลุ้นไปค่ะ
จ้ารอลุ้นไปค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆทุกคนอยากจะกินด้วยกันก็รอแป๊บหนึ่ง
ในถ่ายอยู่ถึง
<laughs> ที่สุดเราจะมาดู ของของเรานะคะ อุ้ย
ได้กินไหมเนี่ย
เป็น เธอ ฉันไม่ใส่ รองเท้าอ่ะ มาเอารองเท้าให้เธอให้ฉันใส่หน่อย กลัวเหยียบเธอ กลัวกลัวมันร้อน <laughs>
อันลงอ่ะเนอะ
มาดูกัน ว่ามันสุกหรือยัง
ว้าว
โอ้ยขยักไม่อ่ะ
อยากนะ
ไอ้ลง
หัวนี่สุกสุกมาตั้งตั้งเลยมันทันแบบหนาจริง
หยัง
คุยตัวที่กระหัน
กดด้วยปุ่มสุกว่าเฝ้าแหวงเลยค่ะ
อ้าวทั้งที่มันสูงก็ปุ้งเลี้ยงก็สูงกันเออ
ปรุงแรงเหรอ
โคก็ไว้ที่นั่นก็ไฟไหม้กันก็เออ
โอ้
โอ้
มันยกขึ้นได้
ไฟยังมองมีอ่ะจุ ปรุงกันแดงเหรอได้ได้อ๋อ
เขาก็ไปเจ้าอีโคไหน
เลี้ยงก็เหรอ
ฮะ
ไหลเมื่ออ๋อสูงเมื่อ
สูก็
ยกไอ้ยกไอ้
อยู่กันเนาะ
ลุ้นอยู่อะ
โคก็ไปได้ก็ไม่ที่ไหนก็มันเอา
เออกันโทรปะคะ
อืมก็ไปเที่ยงก็
เถียงทั้งตื้อ
ก็ลมเชิงอ่ะ
ตื้อเออ
อืม
ฉันก็ไปเถียงนั้น มัน
อะไร
ได้อยู่
ลุ้นอยู่
โอ้โห ตายอ่ะ ใจทุกตายอ่ะเนี่ย
ไอ้ลงสับเปลือ
เฮ้ย
ขานั้นหนาเมื่อกี้
ไว้จังไหน
กำลังหนาแดงก็
ไอ้เครื่องเสียงเนี่ย
อืม
ไอ้เครื่องเสียงเนี่ย
มันลำก็
ฮะ นะ
อยู่กันเริ่มไหนอ่ะ
โอ้ก็ดินซื้อตื่นไกลเมื่อถึงเยอะ
ตัวไม่ได้ขัน
เขาเอาใหม่มาเขียดเขียดกัน บินไกลมาก
เช้าอัมเตอร์
เสือ
เอ้ยกำจะกริ่งไงเจ้าอือวันเนอะมะอย่ามีหน่อตัวเหตุ
ใจเย็น
กับจุ๊บวันอันดีอันนึกติ๊กต่อจ้ะ
ไฟไหม้
ตึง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 
โอ้ เบิดเบิดอะ
ๆโอ้จุ่มในท้ายฟุ้งเหรอ
ได้กันแหละ
สูงงามสูงเตอร์
โอ้
สูงเตอร์สูงเตอร์
ยังจังห้าง
สูงเตอร์สาแสงแล้วแดง
อ้าว
บอกแล้วมันยังไม่สุก
มาจะไป
กูลูกกูเขียมนะอ่าเอาไปเอาไปไป
กูเขียนมาโอ้
กูกูเขียมเพิ่มสุกอ่ะ
ออมเอาเสียง
เอาไปเอาไป
เอาเพิ่งมากุมเสียงเสียงอ่ะ
เอามันกุมเสียงนั่นนั่น
เออ
เฮินฟ้าต่างหายออกปิ่งเลยติ๊บ
เออ
โอ้ยตายตายตาย
นี่ไม่สุกเราก็ต้องเผาอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ก็เผาจนให้มันสุกเนาะ เดี๋ยวจะกินไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้อากาศหนาวมากแล้วนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเผาแบบเนี้ยเมื่อกี้นี่ถ้าเราเผาแบบนี้มันก็จะร้อนๆหน่อยแต่ตอนนี้อากาศหนาวแล้วลมมันพัด อากาศหนาว
น้ำ
เย็นสบายเลยนะคะ รอเรามาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะว่าเอ่อสำหรับไก่ของเรามันจะสุกไหมนะคะเราคอยมาลุ้นกันต่อไปนะคะ มันหลาวะที่เดียว มาที่ไหนกินกัดมาที่
มาเดียว
มาอันนั้นออกอ่ะ
เมื่อคืน
ปีน้องไต
อุ้ย
ปีน้องมีตีเมืองเรา
นอน กำจุดล่ามกันหนาเนอะนะ
ก็ไม่จะตึงมันมาเมื่อกี้
กูล่ามนั้นนะ
กูเพิ่งอย่างกูห้องไหลกาวใกล้ๆใช่ไหม
กูห้อมไหลกาว
อ๋อกูเข้าแล้วกาวใกล้ๆ
กูห้อมไหลกาว
สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ก็คงจบแล้วนะ
เอาไปทอด
เอาไปทอดแล้วนะ
หนาวหนาวเมือง
คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันมืดมาเรื่อยๆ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 เราก็อยู่ ก็เลยแบบ
ก็เลยหนาวหนาว
เออก็เลยหนาวหนาวหนาวก็หนาวอีก ไม่ได้ก็ต้องได้แหละ
ไหนก็
อันนี้
ก็เลยหยิบไฟไปได้หรือว่ากัดกิน
เดี๋ยวห่อนำมาหดเนี่ยเนาะ
หัวตัวไหนด้วย
หกแล้วมันจะล่ามตั้งเลยอ่ะ
มือเขาไงอ่ะเตา
ไก่จีน่ะ
เบาอำกาเลย
เหนื่อยเหรออะไรอ่ะมันก็ยี เป็นประกาศบอกเลย
แต่แข็งอีอีลาวนั่นไปได้
โอเค
หนึ่ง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 ไฟแรงจนเนี่ย
เฮ้ย โอเค
โอเค
ร้อนไหม ร้อนนะไอ้คำ
ร้อน
เอาอันแฟนยังมา
มา ไม่เมื่อเห็นดี เตา ใหม่ด้วย
มันร้อนอ่ะ
ร้อนเลยก็ อ้อยปอแฟนปูตัวปากกาโล
เอาแน่เอาเอาอันปลารู้ตัวเพิ่งให้เหรอ
อ๋ออยู่ในไหนอุ่นๆเนี่ยเนาะ
เขาไง
โอ้ยอ้อยใหม่
คนมาแน่
เฮ้ยมันร้อน
เอาโหตัวเพิ่งในเตียบกะ โอ้ยิงไอ้เกาะ
เอาหัวตะเฟืองนะ
อืมเปิดโอจิมไข่ฟังนะ
เอ้ยกลิ่นมันหอมมาเลยอ่ะ
อุ่นอยู่นั่นน่ะ
เนอะ
ไม่ขายก็หรอกกะ
โอ้ย
ดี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 
เอาสองพันมาฉันจะรอรอรับไก่
เอาเลยเอาเลย
ค่อยค่อย
ใจเย็นใจเย็น
เอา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 ไอ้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 
เลี้ยงเสียไหมยาย
ว้าวว้าว
ว้า วเขียนเตี้ย ลูกไก่เรา เมื่อกี้ยังไม่ไม่หมดแล้ว
ไม่แล้ว น่ะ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 โกเก๊กเนาะ
เอาเอาเอานั้นมา
ยัง
เอาปวกเอาปวกเอาจู้ตายอ่ะ
เอ็น้ำมาเป็นได้เขียวว่าเป็นนะ
ไก่ล้อนี่
อันนี้ไก่แล้วนี่
เอกระหลังกันเลย
กันหลังก็ได้ยาย ไปหยิบกันได้อยู่สิ
เฮ้ย
ไปไปไป
โอ้ยลำเบีย กะกำเขียมเหยากะ ปะกำมาอย่างอันเด้
เก้าไข่อ่ะเพียง
กลับมาถึงเก้าเดียวเสีย
เก้ากะตีเพียงนั่นหรอคะ
เออแก
กะปิกนะ
เก็บของนะ นี่นะคะไก่ของเรา เมื่อกี้ยังไม่สุกใส่ไปใส่ไปก็เออโห ไม่หมดเลยไอ้คำเราไม่ได้กินปีกก็ไม่ได้กินแล้วหนู
ไหนกินไหนเออ
เออหนู เนี่ย ไปไอ้ครับ
ในกว่าเอ้ยไข่ทายฟุงกะ
อืมไข่ยังทำเชียงออก
อ้าถ่ายไก่มามือ
ค่ะ
ผมตาวิดีโอ
อืม
ไม่อะวะ
อร่อยอยู่กัน
อ๋อนั่นเป็นว่าให้ปีกว่ามาหาอ่ะ
อืม
ให้เขาขึ้นดีๆอ่ะ
มาพี่ๆทุกคน ไก่ของเรา <laughs> เมื่อกี้ไม่สุกไม่สุกเอาเลยไม่เลยกินเลยค่ะ
ไม่เลย โอ้โห
กินตรงที่มันมีก็ได้
ว้าว
ไหนชิมอ่ะ
หิวข้าวด้วยแหละ
ไหนชิมอ่ะ
เบอร์อีแล้ว
ไหนชิมอ่ะ
เราสามคน ถ้า
ไม่
ผัดจีนังสมังนัง
เขาเรียกว่าอะไร
อีแล้วก็จิ้วจิ้วจิ้ว เอาตากนี่ใบไม้ไว้
เอาไปไหนอ่ะ
<laughs>
โอเค
ถ้าเขาเราเรามาเขาดาวกันใช่ไหม
ได้
ไหมไอ้คำ
คิดอยู่ ว่าอยากมาตรงนี้
มา
อ่า
อืม
เอา
หนังอ่ะ รู้กินหนังแล้วอ่ะทำไมหนัง หนังมันก็มีแสเดียว เขียบดูเขียบมา
อืม
ก็กินได้อยู่
อร่อยมาก
อร่อย
นี่ครับ
คือร้านอ่ะ
หนังเขา
มาแล้วค่ะพี่ๆทุกคนมีข้าวเหนียวด้วยนะคะมีข้าวเหนียวด้วย กินข้าว
โอ้พี่เกิร์ลแมนอยู่เนาะ
อืม อืมอร่อยเลยพี่ๆทุกคนมืดก็มืดมาแล้วนะคะ ดูวิว อยู่ทุ่งนานี่เลย
สุดยอดอร่อยมาก
ได้บรรยากาศชิลมาก <laughs> ชิวๆอืม กับไก่อบฟางของเราเลยค่ะ
ไปกินแล้ว
ไม่เนี่ย โอเคพี่ทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไก่อบฟางไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆนะคะ
โอเคใช่ไหมมีหลายอ่ะ
ทำยากมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากว่ามันจะสุกกว่ามันจะทำได้เนาะยากมากเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ๋อเออค่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่